กลับถึงบ้านแล้วนะคะสำหรับวันนี้ อันนี้เดี๋ยวกำลังจะทำการบ้านจากที่เรียนตอนเช้า ถ้าเกิดว่าเวลาเราเรียนอะไรมาเนี่ยนะแล้วเราอยากจะจำได้ ให้เรามาเล่าให้เพื่อนฟังหรือว่าสอนคนอื่นต่อ แต่ทีนี้เนี่ยถ้าเราไม่มีใครฟัง ก็ให้พูดกับกระจกก็ได้ การบ้านของเดียในที่นี้ก็คืออาจารย์เขาให้อัดคลิปนะคะ อาจารย์บอกมันจะทำให้มันเข้าสมองมากขึ้น ก่อนอื่นคือ <laughs> ต้องทบทวนก่อนนะคะ ใช้ iPad จดไป ทำการบ้านเสร็จแล้วนะคะ ก็คือทบทวนข้อมูลใน iPad แล้วก็สุดท้ายก็คือจะต้องเอา iPad ไปให้หลานตัวแสบใช้จ้ะ อ๋อ จะอวดทุกคนค่ะว่าจริงๆอ่ะเดียก็จะมี schedule ของเดียเหมือนกันนะคะ ว่าในแต่ละวันเป็น schedule ที่ไม่ใช่เรื่องการทำงานด้วยนะ เขาเรียกว่า ตารางชีวิตจ้ะทุกข้างในจะเป็นอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวนี้อ่ะมัน back to basic เนาะบางทีชอบจดงานเป็นตารางแบบนี้มากกว่า รู้สึกว่ามันแบบมันเคลียร์ในสมองมันได้เห็นทีเดียวรวดเดียวเลยอะไรเงี้ย แล้วก็นี่ค่ะ ตารางชีวิตของเดียเป็นแบบนี้ ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ว่าเดียเขียนยังไง เขียนจากอะไรเนี่ยนะคะ ตารางชีวิตที่ดี แล้วก็ merge กับชีวิตของเรา adapt มาให้มันแบบใช้ด้วยกันได้ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะเอามาทำให้ดูหรือว่าเล่าให้ฟังเลย ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะคะ เดียว่าสิ่งนี้อ่ะมันช่วยได้ในช่วงที่เดียแบบว่า blank blank ลอยลอยทำไมฉันทำนู่นทำนี่ได้น้อยจังวันหนึ่งทำไมฉันถึงขี้เกียจทำไมฉันถึงอะไรเงี้ย แต่พอกางอันนี้เสร็จปั๊บอะทุกคนมันจะทำให้เดียรู้สึกว่าว้ายต้องแบบไปอาบน้ำแล้วต้องแบบอ่านหนังสือก่อนนอนนิดนึงแล้วอะไรอย่างเงี้ย คือแต่ว่าเราก็อย่าไปเครียดกับมันมากจนเกินไปเดี๋ยวจะมาลงรายละเอียดมันดีจริง ตอนนี้ขอตัวไป อาบน้ำ เวลาขึ้นมาบนห้องนอนนะคะ ของเดียก็จะมีอัดคลิปไปลงในช่อง YouTube ของตัวเองบ้าง หรือว่าในแอป TikTok บ้าง นานๆทีก็จะไลฟ์นะคะ ส่วนใหญ่เลยอ่ะก็จะมีการสวดมนต์นั่งสมาธิก่อนนอนนะคะ รวมไปถึงบางทีก็จะทบทวนว่าวันนี้เนี่ยมีอะไรเกิดขึ้นบ้างทำดีแล้วหรือยังทำดีได้อีกไหมซึ่งเอาจริงๆ พอมันมีช่วงเวลาได้ทบทวนตัวเองก่อนนอนเนี้ยขอแค่สัก 5 นาที มันก็ทำให้เราแบบหลับไปแบบ good feeling แล้วตื่นมามันก็จะรู้สึกดี แล้วพอตื่นมาเราก็ขอบคุณรู้สึกดีอีกรอบหนึ่งว่าวันนี้เดี๋ยวมันก็จะมีแต่สิ่งดีทำให้มันเป็นรูทีนไปอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็มีเวลาก็นั่งสมาธิสักนิดนึงตอนเช้า หมดแล้ววันหนึ่งของเดีย ไว้มาเจอกัน วันนี้ขอนอนแล้วนะดึกแล้ว Good night ค่ะ